ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะวันนี้แอดสิพาไปสัมผัสตาปื๊ดเนาะค่ะจาก เลขลับวงในจากวังน้ำเขียวว่าใดตัวใดเนาะค่ะเพื่อสิได้พี่น้อง ฮู้แล้วก็ รู้ก่อนใครรวยก่อนใครเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ไปหาพ่อปื๊ดกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมนะคะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งช่องเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
บอกว่าเขา
พ่อปื๊ดตาปื๊ดสวัสดีค่ะ
ว่าดีลูก
ค่ะ
เขาให้มาแบบว่าชนิดที่ว่าเขาเขาพูดเผื่อๆว่าได้มาจากไหนก็ไม่รู้
ครับผม
แต่เป็นคนใกล้กันนะติดกันเลยบ้านเขาติดกับวังเลย
อืม
เออเขาได้มาไงไม่รู้ผมก็ไม่รู้ไอ้เขาอาจจะไปเดินสะดุดก้อนหินแล้วก้อนหินมันมีเลขอยู่ก็ได้ไม่รู้
<laughs>
ใช่ไหม
ได้ตัวไหนคะตาปื๊ด
สองห้ากับเจ็ดศูนย์ไงเขาได้มาเขาบอก
สอง สองห้ากับเจ็ดศูนย์
อ่าเขาบอกมาแค่นั้น
ไม่เอาพูดพูดเมื่อกี้ว่าสองเก้า
เอ้ยสองเก้าสองเก้าไม่ใช่สองห้า สองเก้าสองเก้าไม่ใช่สองห้า
<laughs>
สองเก้ากับเจ็ดศูนย์ค่ะ
ครับผม
จ้าแค่นั้นแหละเขาให้มาสองตัว เป็นคนที่เคยรู้จักกันแหละ
อืม โอ้ครับผม
เขาอยู่ในใกล้ๆวังนั่นแหละ เขาบอกว่านี่บอกให้ตะปื้ดคนเดียวนะไม่ไม่บอกคนอื่นบอกว่าเดี๋ยวบอกให้อ้อด้วยอ้อมา
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วอ้อจ่ายค่าจักรจันทร์เขายัง
จ่ายจ่ายให้แล้วค่ะเมื่อกี้
พอแล้ว
ใช่
พอดี
ตะปื๊ดต้องเรียกสุ
ทำไมอ่ะ
สุพารวยไง
ไม่ต้องสูลอกจะสูทำไม แล้วไม่ใช่แล้ว วันนั้นได้เลขไปแล้วไปลงให้ เอฟ ซี ยัง
ลงแล้วค่ะ
ครับดีแล้ว
ค่ะ
เพราะว่า เอฟ ซี มี เอฟ ซี หลายคนบอกว่ามันจะออกแค่เจ็ดศูนย์นะมันไม่ออกเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
ไม่ออกเจ็ดหนึ่งศูนย์
มันมันก็ มันก็ตรงกับเพื่อนๆ
อืม
ที่ใกล้ชิดกับวังน้ำเขียวโทรมาหาตะปื๊ดเนาะ
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าครับผมท่านผู้ชม
เขาส่งเขาโทรมาบอกให้บอกว่านี่บอกท่านจะพูดคนเดียวนะ
อืม
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่เลขปูเราก็ยังไม่มั่นใจแต่ตอนที่บอกห้าเจ็ดอะปูเขียนให้ที่ดินเลยไง
โอ้งั้นเลยเนาะ
ปูมือเขียนที่ดินให้เลย
ที่ปู่เขียนให้ดินเลยวันนี้ยังไม่เขียนที่ให้ดินจะไม่จะโทรมาบอกนะปู่ไอ้ตะปื๊ดเนาะ
เออ เอาไอ้อ้อแกจ่ายค่าจักรจันทร์เขายัง
จ่ายแล้วนี่แน่ถามได้
เอาเลย แกต้องจ่ายเขาเนอะอย่าเป็นนั้น
จ่ายแล้วค่ะ
ครับผม
<laughs>
เขามีหน้าที่เก็บ
อืมเก็บ
เขาก็เอาแกะมาส่งนะพ่อน้อย
เก็บไข่ได้
กำลังเดินทางมาเดี๋ยวถึง
กี่ฟองอ่ะ
ครับ เขาเราแกะมาเต็มคันรถเลย เขาโทรมาบอกเดี๋ยวนี้ ขอเชิญญาติโยมทำบุญตามสบายนะ วันนี้มีแอดมินมาสองคนใครอยากออกทีวีก็มาทางนี้จ้า
<laughs> ครับตะปื๊ดแล้วแล้ววันไหนนี่เขาจะโทรมายืนยันว่าวังเขียว
ไม่ใช่นั้นต้องไม่ฟองอ่ะถ้าจะเอาเลขก่อนน้ำเขียวจริงต้องไม่ฟองไงไม่ฟอง
ต้องต้องแม่พองก่อนนะ แม่พองเป็นคนยืนยัน
ไม่ฟองนี่เป็นคนทรงนั่นไงเป็นคนที่เขายืนยัน
ครับผมเป็นคนส่งอยู่ที่วังน้ำเขียวเรา
แต่ว่าคราวก่อนนี่ไปเห็นเองไงเขาเขียนที่ดินให้เลยอ่ะ
อ๋อตะปื๊ดไปช่วงนั้นไปตะปื๊ดไป
ไปกับพระอาจารย์ไงไปนั่งอยู่แล้วก็แกเดินเข้าทรงเสร็จแกเดินวนไปวนมาแกเขียนที่ดินให้เลย
อ๋อ ครับผม
ขีดขีดให้เป็นตัวเลยอ่ะ
อืม
ถ้าขีดให้เป็นตัวเนี่ยแน่ชัดแต่ว่าตอนนี้คนใกล้เคียงก็โทรมาบอกเฉย
โทรบอกเฉยๆเนาะ
อ๋อเอา
ๆผมก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าแม่นหรือเปล่า
อืม
อืม
เดี๋ยวคนกุมภาวาปีก็จะเสียใจเพราะมันไกลเกินกุมภาวาปีเลย
เออใช่ขอบคุณค่ะพ่อปื้นน่ารักมาก
ครับ แต่แต่ก็ให้แนวทางมาเนาะ
อ่าเขาก็ให้แนวทางมางั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ให้แนวทางมา อ่าว่างน้ำเขียว
อืม
เออ
แก่เจ็ดศูนย์กับสองเก้านะครับ
ครับถูกต้อง
อ่าเจ็ดศูนย์กับสองเก้าท่านผู้ชม
เขาบอกมาขนาดนั้นอ่ะ
เขียนเบอร์โทรมาเลยนะ
เจ็ดศูนย์กับสองเก้าให้มาเป็นแนวทางนะครับผม
ครับ แต่ว่าถ้าได้ได้ยืนยันจากแม่ฟองนี่โอเคเลย
ครับผม
อืม
เนี่ยแต่กำลังกำลังส่งไลน์ไปถามอยู่แม่ฟอง
อืม
อืม
เป็นไงแม่ฟองไม่ไม่ไม่ได้ค่อย
ติดต่อได้เวลา
ครับผม
แล้ววันนี้แม่พรได้ไปถ่ายที่ไกลๆบอก
คิดถึงตะพืชก่อนคนอื่นก็เลยต้องมา
นะไปปู่สี่ศูนย์ที่ปู่สี่ศูนย์ปล่อยเลขเดียวเด็ด
เดี๋ยวไป
ๆอ๋อ ปู่สี่ศูนย์เด็ดมาก
<laughs> ตาปื๊ดก็เด็ดมากอันนี้ แฟนคลับของพรพารวยของสุพารวยน่ะ
อืม
บอกว่าให้มาตามพ่อปื๊ดให้หน่อยพ่อปื๊ดน่ารักมาก
ก็แบบว่าเขาบอกมาอย่างเงี้ยแต่ผมยังไม่ไม่ยืนยันนะไม่มั่นใจอ่า
อืมค่ะ
เขาบอกมาแค่นั้นแต่ที่มั่นใจก็คือเลขของเนี่ยเลขของวัดเนี่ย
ของว่าเราวัด
อ๋อของวัดเรา
เจ็ดหนึ่งศูนย์เนี่ยอ่ะ
กุดแห่เขาเนาะ
อืมเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์นี่
วัดกุดแห่เจ็ด
จ้ะ
มั่นใจ
หนึ่งศูนย์
มั่นใจแค่เจ็ดศูนย์เฉยๆอ่ามั่นใจเจ็ดศูนย์เฉยๆไม่มั่นใจว่าจะออกสามตัวเพราะหนึ่งศูนย์ออกยากมากเลยเลข
อ๋อมั่นใจเจ็ดศูนย์ อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันออกยากเจ็ดศูนย์เนี่ยออกง่าย
อืม
มาจะออก เลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมเลขที่ออกจอดจอด
ก็
เจ็ด ศูนย์ว่างั้นเอ้
จอดจอดใช่ไหม
ย อ่า
นั่นแหละตะตะปื๊ดพูดอย่างนี้แหละ
จอดจอดคงจะจอดเนาะ
อ่า
พูดพูด
มันต้องจอดก่อนถึงจะออกอะไรมันต้อง
เออ
จอดจอดสองรอบแล้วก็ออก
พูดอย่างนี้แหละ เอฟ ซี พรพารวยไม่ได้ยิน
อ่า
ตะปืดน่ารัก
เสียง มันตะปื๊ดน่ารักอืม
แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้ามันออกมาจริงๆนะ เราก็ไม่ต้องจอดแล้ว
ครับผม
แต่หวยนี่ก่อนที่มันจะให้เราถูกมันบอกจอดจอดก่อนอ่ะ
ครับผม
<laughs> มันให้เราจอดก่อนแล้วก็บอกให้เราถูก <laughs> จอดจอดห้าเจ็ดว่างั้นโอ้ยเจ้ามือไม่ขายอ่ะ ไม่พรผมไปซื้อไหนเจ้ามือก็ไม่ขายนะ
อืม
อืมงวดงวดนี้ก็จอดจอดอีกเหมือนเก่า
ไปส่งได้กี่องค์แล้วอ่ะ
เดี๋ยวกำลังจะทยอยโอ้นี่
บอกว่าให้เรียกซูซู
สู้
ส่งได้กี่องค์แล้ว
เดี๋ยวกำลังเนี่ยกำลัง
เยอะอยู่ตะปืด
คนนี้เขามาเขาจะทำให้ใหม่คนที่เลี่ยมพระเนี่ยพระอาจารย์จะเลี่ยมอีกห้าร้อยองค์
แต่ โอ
เขา
้
อืม
มาเมื่อวานเนี่ยเขามาดูแล้ว
เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้มันออกเองนะพรพร
ครับนั่นแหละอ่า
เดี๋ยวพรจะเอานี้ไปคุยกับบางบางท่านท่านอยากเอาไป
เอาไปเลยไปเลยละ
เลี่ยมเองเออเอาเอาไปเอาไปโฆษณานะโอ้ยไม่ใช่โฆษณาพูดผิดกับขอโทษขออภัยค่ะ
จ่าไปเลย
เอฟ ซี จะเอาไปให้
อ่า
เอฟ ซี ดูพูดผิด เอฟซี
ครับแน่เอาไปเลยนะอ่า
อยากเห็น ทองสำริดเนาะพ่อปื๊ดเนาะ
ไอ้ทองสำริดครับ
อืม ทองสำริด
ทองสำริดครับ
อ่าก็คือท่านก็
ไม่ใช่ทองแดงครับเป็นทองสำริด
คุ้มภัยเนาะพ่อปื๊ดเนาะคุ้มภัย
คุ้มภัย เป็น เขาเรียกอยู่ยงคงกระพัน
อืมนี่
ตาม หน้าที่ของพระคืออยู่ยงคงกระพัน
อืม
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
จ้ะอืม
เหรียญบุญชีพขาวตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อืม
ครับ
<laughs>
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
พันอืม อืม แต่ไม่เอาไม่ออกไม่ได้แต่มันแตกหมดแล้ว
อ่าถ้าแตกก็ออกได้
อืม มาเอาออกหน่อยโสเอาออกให้หน่อย เพราะว่าต้องให้ เอฟ ซี บอกให้อาจารย์เอาแบบทองกับ
เงิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสามมาพอบอกสามมาก็วิ่งเลยสามตัวเดียว ไม่ต้องอย่างอื่น
เป็นคาถาบูชาปู่ชีปะขาวใช่ไหมคะ
จ้า อรหังสามมาพอสามมาสามพุทโธภะคะวา
<laughs>
สาม อะไรอ่ะอรหังสัมมา
นะโมสามสามจบเนาะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
บูชาปู่ชีปะขาว
เอาใส่ตรงไหนก็ได้ครับถ้าสมมุติเราค้าขายเราก็ใส่ไปในป๋องที่เราใส่ตังไว้ให้ลูกค้าโอ้ยแขกตึม
อ่า อ่าอ่าแขกตึม
ถ้าสมมุติเราจะไปรถใช่ไหมจะเดินทางก็ไว้หน้ารถเมื่อโมเสร็จไว้หน้ารถ
นะตั้งนะโมสามจบเนาะ
อ่านั่นแหละถ้าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยปู่จะไปช่วยไว้อ่ะ
นะโม อ่า
แต่ที่อยากได้บอกถ้าสามมาก็วิ่งสามได้เลย
น่นะใช่ไหม <laughs> อืมขอบคุณพ่อปื๊ดมากค่ะ
อ่าบอกสามมา ได้ครับ
เอฟ ซี บอกพ่อปื๊ดน่ารักมากค่ะ
แล้วไม่ใช่แล้วไม่พอจะกลับกุมภาวาปีไหม ฮะ
วันนี้เหรอกลับสิ
จริงอ่ะ
ใช่ เอาเบิ่ง ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็น ตัวเลขจากวังน้ำเขียวนะคะพี่น้องก็พิจารณาเนาะค่ะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะรู้ก่อนใครรวยก่อนใครเนาะค่ะตามทุกสถานการณ์เนาะค่ะของพ่อปื๊ดใจดีนะคะแห่งวัดกุดแห่แห่งนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อพ่อปื๊ดใจดีวัดกุดแห่เนาะค่ะเพิ่นก็ได้ฝากแนวทางของวังน้ำเขียวมาเด้อพี่น้องค่ะจังใดก็ไปพิจารณาซึ่งงวดที่แล้วเขาเต็มเต็มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ห้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็คิดว่าสีคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องบ่พลาดแท้เนาะค่ะรู้ก่อนใครรวยก่อนใครเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจังไดแอดมินก็ฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะ ให้เอาไปพิจารณาเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก่อน เฮาสิบ่ทันหมู่เนาะค่ะ พี่น้อง หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนอั้นค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าอั้นมาแล้วซื้อบ่ได้แท้แน่นอนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ บ่อั้นก็สิลอตเตอรี่เบิดก่อนหมู่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่เพิ่นเฮ็ดออกมานี่เฮาก็ฟ้าวหยิบเอาโลดเด้อค่ะถ้ามักตัวใดก็ได้ ค่ะทางช่องสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ถ้าเสี่ยงโชคนะคะพี่น้องเพื่อโชคเพื่อมานเฮาก็สิซอยเหลือการกุศลไปนำได้รางวัลที่หนึ่งไปนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ไปวิเคราะห์หรือว่าพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางดีๆ จากวังน้ำเขียวฝากเนาะค่ะ จากพ่อปื๊ดใจดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแดดตะเวนส่องค่ะพี่น้อง ตะวันส่อง ค่ะ พี่น้องป้องปายท่านใด ค่ะ ถ้าอยากมาทำบุญอยู่วัดเพิ่นก็มาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อพระอาจารย์เพิ่นเปิดเป็นทางการแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางใกล้เนาะค่ะอยากมาร่วมสร้างโบสถ์สร้างอุโบสถนำพระอาจารย์ก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะทางวัดเปิดเป็นทางการแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาร่วมบุญนำกันได้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นยินดีต้อนรับทุกๆเครือ ข่ายทุกๆสำนักเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นญาติธรรมทางไกลทางไกลก็เดินทางมาทำบุญกับพระอาจารย์เพิ่นได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากพี่น้องป้องปายไว้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ หรือว่าทางช่องสุพารวยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ